สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะส่องเลขหางประทัดแก้บน วัดหลวงพ่อสมหวังลุ้นรวย 17 มกราคมนี้ เหลือเพียงอีก 3 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 มกราคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาเลขเด็ดกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยชื่อดัง หรือจากเหล่าคนบันเทิง หรือแหล่งโซเชียลต่างๆ และวันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นแนวทางจากเลขประทัดหลวงพ่อสมหวัง มาแก้บนหลังถูกลอตเตอรี่ โดยได้นำขนมจีน 105 กิโลกรัม แกงเขียวหวาน น้ำยาปลา น้ำพริกหลายหม้อ และประทัด 10,000 นัด มาทำการแก้บนกับองค์หลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางบางพระ ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะนำมาเลี้ยงสาธุชนและคนวัด ซึ่งเจ้าภาพแก้บนก็คือนางสุรภาสุมาเพียร อายุ 64 ปี ชาวจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ชาวบ้านต่างมาร่วมอนุโมทนาบุญ จากนั้นนางสุรภาได้จุดธูปบอกกล่าวเทพเทวดา และบอกกล่าวองค์หลวงพ่อสมหวัง เพื่อให้การแก้บนในวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้น และมีการจุดประทัด ซึ่งเลขหางประทัดที่จุดได้นั่นก็คือ 693 และ 70 693 และ 70 โดยนางสุรภากล่าวว่า ตนเองได้เป็นเจ้าภาพในการนำขนมจีน 105 กิโลกรัม แกงเขียวหวานไก่น้ำยาปลาและน้ำพริก มาทำการแก้บน พร้อมประทัด 10,000 นัด โดยเมื่อก่อนหน้านี้ 2 ปีที่ผ่านมาก็นำขนมจีน 100 กิโล เหมือนครั้งนี้มาถวายแล้ว เพราะได้โชคลาภจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ได้เงินมาหลายแสนบาท จากการมาขอพร ขอโชคจากหลวงพ่อสมหวัง จากนั้นก็มาเริ่มขายลอตเตอรี่จนมาถึงทุกวันนี้ ก่อนขายก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน มาบูชาขอพรให้ขายดีทุกครั้ง และขอโชคลาภไปด้วย จนเมื่องวดวันที่ 1 ธันวาคม ก่อนวันหวยออกในช่วงเย็น เก็บร้านเอาแผงกลับบ้าน ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ขายหลุดออกจากแผง เป็นลอตเตอรี่ชุด 10 ใบ โดยที่ไม่ได้สังเกต แต่มีคนเห็นจึงเก็บเอาไว้และตะโกนวิ่งมาให้ ตนก็ให้รางวัล พร้อมกับเก็บลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ไม่ขายให้ใคร คิดว่าของสูญหายไปแล้ว ยังได้คืนถือเป็นโชคลาภก็เลยเก็บเอาไว้เอง ตอนเช้าวันหวยออกได้กราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อสมหวังเหมือนเดิม ปรากฏว่าขายดีจนหมดเกลี้ยงแผง เหลือแต่ลอตเตอรี่ 10 ใบ ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่เก็บไว้ถูกรางวัลที่ 5 รวม 10 ใบ วันนี้จึงนำขนมจีนมาเลี้ยงถวายแก้บนอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นเศรษฐีรับทรัพย์งวดวันที่ 17 มกราคมกันทุกท่านค่ะ